ค่ะ วันนี้นะคะเมื่อวานเราได้ปลาตะโกกมานะคะ เยอะมากเลย วันนี้เราก็เลยจะมาลองทำปลาส้มปลาตะโกกค่ะ ตัวปลานะคะไซส์กำลังสวยค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังบั้งค่ะ บั้งทีๆเดี๋ยวเราจะไปลองทำปลาส้มดูก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ค่ะค่ะ
นะครับ บั้งปลาแล้วก็บั้งถี่ๆครับ แล้วก็มาแช่เนี่ย น้ำข้าวครับ น้ำข้าวหมาก
น้ำแช่ข้าวเหนียวอะค่ะ
น้ำหมาข้าวนะครับ แช่ข้าวเหนียวแหละ แช่ไว้สักพักครับ ให้มันเนี่ยเขาบอกว่าแช่ไว้เพื่อให้เนื้อปลามันแข็ง มันเป็นเร็ว อันนี้สูตรบ้านครับ สูตรทางบ้าน ทางภาคอีสานครับอย่างนี้ ลองดู ไม่รู้ภาคกลางเขาทำยังไงบ้าง
แช่ไว้ประมาณ
แช่ไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับตัวนี้
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการตำกระเทียมค่ะ เดี๋ยวเรายังไม่เอาเปลือกออกนะคะ เดี๋ยวตำละเอียดแล้วเราค่อยเอาเปลือกกระเทียมออกก็ได้ ตำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะละเอียดประมาณนี้ แล้วก็เก็บเปลือกออกเรียบร้อยนะคะ ไม่ให้มีเปลือกของกระเทียมอยู่ด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาตัวปลาออกจากน้ำแช่ข้าวนะคะ มาพักไว้ที่กระมังอีกกระมังหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นวิธีขั้นตอนการทาเกลือตัวปลาก่อน แล้วก็คลุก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 ให้เข้ากันก่อน อันนี้ก็เป็นวิธีการคั้นเกลือก่อนนะคะ หลังจากที่ทาเกลือแล้วเราก็จะมาคั้นเกลือตัวปลาให้เข้ากันกับน้ำเกลือที่เราใส่เข้าไปค่ะ อันนี้เพิ่มเติมนะคะ ถ้าใครอยากให้มันอร่อยก็เพิ่มผงนัวเข้าไปค่ะ ผงชูรสบ้านเรานี่แหละ ใส่เข้าไป ชอบเยอะก็เยอะใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็ขยำ
ใหญ่แช่น้ำละลายน้ำก่อนครับ ละลายน้ำ เพื่อจะได้ไม่ติดกัน
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เอากระเทียมที่เราโขลกไว้นะคะ
พระเอกคือกระเทียมนี่แหละครับ
ค่ะ มาใส่ในตัวปลากระมังค่ะ จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าทั้งข้าวเหนียวและกระเทียมให้เข้ากันนะคะ กับตัวปลา หลังจากเราขยำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคอยยัดกระเทียมนะคะ กับเม็ดข้าวเข้าไปในพุงปลาค่ะ ใน ในท้องปลาค่ะ อันนี้ต้องขั้นตอนขยำนะคะ ขยำขยำนะคะ กระเทียมนี้เราเน้นเยอะเยอะหน่อยนะคะ กระเทียม ส่วนตัวเป็นคนชอบกระเทียมค่ะ ก็ขยำขยำนะคะ จากที่เราขยำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอากระเทียมกับข้าวนะคะ ยัดใส่ท้องปลาค่ะ ยัดเข้าไปแต่ละตัวทีละตัวแล้วก็เก็บใส่กล่องนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาส้มปลาตะโกกนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เก็บใส่กล่องนะคะ ปิดฝาให้สนิทนะคะ อีกสักสองสามวันก็น่าจะเป็นค่ะ ถ้าอยู่ในข้างนอกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราอีกสองวันเราจะมาดูกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ส้มปลาตะโกกค่ะ